วันที่หกเดือนหนึ่งสองพันสาวสามคอยมากวดบึงดงวามันสิเกิดยังขึ้นเพราะว่าบรายูบาทนสี่ปีเนาะกลับมาปีนี้ลองมากวดบึงพื้นที่พื้นที่ดงเนาะซึ่งดงนี่มันก็มี สัพพยิก่อนลายเนาะมีทั้งใหม่ส่วนเจ็ดแปดปีลังนี่ค่ะคุดขดใหม่ลายสนิทเนาะเป็นไม้ดูไม้แดงไม้แต่ภาษีม,มาเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือเบีย้ยไม้แต่เนาะเจอแล้วตัวหนึ่งที่ขจรลักตัด ใหม่นึ่ก็นหน่อยได้หนี่งใหม่อันนี้คือไม่แตะเด้อไม่แตะตัวนี้เขาตัดนาะจะประมาณได้อยู่ประมาณสองปีกว่า นี่นาะดวงเด้อดวงแกกลุ่มเด้อนี่เจอเข้าเรือยอีกน่าจะประมาณอยู่สีหาอาทิตย์นี่แหละ ตัวนี้ก็จะเลื่อยก็จะลากเลื่อยเนาะก็จะเลื่อยโบหูว่าไผ่เลื่อยดงนี้มีสมุนไพรลายสนิทยอดศิภาไปเบิงไปทางพี่เนาะว่ามันจะมีอย่างอีกต่อไปไปเลย let's go เมื่อนี้เขาพรเจ้าว่างเนาะก็เริ่มลงเขามากวดเบิงฝื้นทีว่ามันสิเป็นจะได้ซี่ปีแล้วบริมาเบิงไปทางผีอันนี้คือทางเนาะจะเป็นทางรถอีแตนรถตอกๆรถไทยน่าแหละเขาเขามาแก่ใหม่เอาอลากตัดใหม่ 你歪行喽。Anyway, อันนี้ก็คือสมุนไพรเนาะสมุนไพรอยู่ในดงครันี่สมุนไพรขั้นเหี่ยวนุ่ขคอเด้อนี่มีร้ายในดงนี่เนาะอันนี้ก็คือกำลังเสื้อโคงต้น ต้นหน่อยเนาะต้นต้นนี้จะมีอยู่ลายมีลายอันนี้สาธิตต้นหนึ่งให้เบิ่งต้นหน่อยเด้อแต่มันมีลายสนิทอยู่ข้าพเจ้าก็บบหูเนาะบบหูภายในว่ามันมีต้นอิงย่างแดงนีนะ่มีแต่คาบเจ้าสิมาเบิง่งมากรวดเบิ่งเนาะ ส่วนซิปปีลังนี่ใหม่โอไลยอะไเป็นใหม่ดูใหม่แดงแล้วก็ไม่แต่ลายแต่มาเดียวนี่ก็คือมืดแล้วยังอยู่โมไลยไปทางพี่เนาะ เจอแล้วตัวหนึง่งไม่ร้อนเนดะ้อไม่แตะไม่แตนะเนาะไม่แตะร้อนอันนี้ขัเจาะมันเลื่อยคือกันจะมันเลื่อยนังทอนจะเป็นทอนมันมายตรงนี้มันหลมนะ่มเนาะ ข้าพเจ้าสีไปทางนี่เนาะทางใหม่ใหม่นี่บุฮูว่าเข้าสีเขาไปเอาอยางเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยปิดปลาปิดด่งเด้อด่งในซสูงนะรับความสูงจากน้ำทะเลนี่ เก้าสิบแปดเมตรเมื่อก่อนนี่เคยมีสัดลายนะเมื่อก่อนจะเป็นมูปลา กวงผ่านกรหอกระแตนกนูโบอึดแต่เดียวนี้ก็คือมันอยากเบิดไปนนำเพราะว่าประชาชนบ้านนี่ก็เจ้าหาอยู่หากินอ่ะมันก็เลยอยากเบิดไปนนำมาหอนี้ก็เจออีเนาะอันนี้จะเป็นทอนใหม่ที่กเจ้ารักตัดกะเจ้าเลื่อยเรียบร้อย

ข้าพเจ้าจะป้ายทางผีสํารวจเบิ้งทางผีเนาะเพราะว่าทางนี้มันเคยมีใหม่ลายจะเป็นไม่ดูไม่แต่ลายชนิดมาเบิ้งนํากันเลยว่ามันสีหย่างหรือบอ่อเนาะว่อเดียวนี้เข้าก็ตัดลายใช่ไหมใหลยลท่อนหนึ่งคนเห็นบอ่อ น่าจะเป็นไม่แตะอันนั้นก็คือต้นไม้เปื่อยเด้อ อันนี้ก็คือเขาเจ้าลากตัดเลือเป็นไม่ทอนอันนี้น่าจะประมาณดูซีอาทิตย์อีแ่แหละกี่เรือมันก็กำเลยไม่ได้ยุนาสามสิบสี่งแกนอันนี้ก็คือโรงฮิมเซ่เนาะ โอเคเนี่ยจะมีไม้เปื่อยรายอยู่อันนี้ก็คือต้นไม้เปื่อยเด้อ ยังค <Yeah. S 1> ่ะบรรยากาศสีลงไปฮิมเซเด้อฮิมเซหิมเซมันก็มีไม้หลายชนิดมีทั้งไม้ห้มากเช่นว่ามักแซงเบือแซงเบือเป็นอย่างเป็นหลายพอสมควรเนาะแต่ว่าถือทำลายจากประชาชนคนบาทนี่เนาะ กจะเอาลักห่านรัวปั่มอันนั้นก็คือคอนไม่แต่เด้อที่ก็จะตัดตัดเปล่าตัดเปล่าไว้แต่เข้าโบนทันเรื่อยใหม่อันนี้จะเป็นไม่ย่าง อันนี้ก็คือาต้นมากแซงเบื่อที่กระเจ้าห่านนี่คือต้นแซงอันนั้นก็คือทรายหนามเซเปลี่ยนเนาะเบือในทิศเนื้อเออเบือนี้เบือเนื้อเบือนี้เบือไตเนาะ เหน้คืองาแซงเด่กกะจะพัดจะห้านมาติทึง่ง ยางต่อไปเนาะไปกวาดลบนเพ้นที่เจออีกตัวหนึ่งยวตัาต่อกี้จะเป็นไม่แตะเนลย จุดที่เขาจะไปเยึะยางก็คือแคมแม่น้ำเซเปียร์กบเปื่อยนี่ไล่กบเปื่อยนี่เนาะในวงเหนือทีตัวนี้จุดนี้เด้อตั้งแต่ปีเข้มหินเสกเนาะจุดนี้ ประมาณพันประมาณแปดร่อยตามเมตรไม่เปื่อยได้อยู่เสาปลายต้นอันนั้นคือกุกแต่ทียังข,งขางคาหลอดจากจากะจะตัดเนาะจะมาเจออีกตัวหนึ่งที่กะจะตัดโอ้ยังเลือดตับดึง ใหม่นี่เหลือตับหนึ่งเชื่อได้เนาออีกประมาณเดือนสามห้าเดือนสี่นี่เนาะไผ่ไผ่มันจะใหม่เขตนี่เนาะไผ่จะใหม่เขตป่าเขตที่ข้าพเจ้าเดินด้วยวา,นยางนี่เนาะไผ่มันจะใหม่และใหม่ที่มันยังขางข้าที่ข้าเจ้าบริข้าจะเอาบบเบิร์ธนะ จะถือค่อยไหมเบมดก็คิดจัวนึงก็คือเสียดายอยู่เนาะแต่เฮาก็เอาบ่สามารถเอาได้เพราะว่ามันบ่นมีภาหนะละแก่เนะาะไม่อยู่เขตบ้านพลสะอาดนี่ส่วนหลายจะถือจะเสียหายไปละลาเสียหายจากไผ่ไม้ป่าเนาะ ก็คือเป็นป้ายไม่ดูบอไม่แดงบอไม่แตะโบเฮ้อกระหอกเจ้กระหอกตัวหนึ่งเนาะมันลงไปไหนแล้วไปแล้ว,ลวที่มันยังขางที่กันจะเอาบูเบิร์ดเนาะจะถือไพ่ใหม่ ไปใ,ใหม่ทีมไปซื้อโอ้กระหอกได้เห็นบ่ได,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 ด็ดเด็ดแรุดผัวอันนี้คือกระหอกเด้อกระหอกอันนี้คือต้นมักแซงเบือที่กะเจ้ารักห่านเดี๋ยวบปุปาย โลนข้าวไปเจ้าสิปทายท่านอ่อเอด้วยุ่นอันมากคนนี้จะแปะแน่เด้อโอ้เอออีกตัวหนึ่งที่กเจะลักตัดนี่เฮ้ ไม่จุดนี้ไม่เปื่อยกับลายพี่ลายเติบเขาไปเบ่งจุดนี่เจ้าจุดนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนล้างสาปีล้างนี่ไม่แต่ไม่ดูโอ้ลายเรือหรอมาเบ่งมัอนี้ว่ามันซีนยังเรือหรือบอ่ไปเลยเป็น,ปนกัน อันนี้จะเป็นเศษไหมดูเด้อที่กเจ้าลักตัดในเมื่อสาวปีก่อนจะเป็นกระตอเศษงาอัน,นยังขาองอนนี้ก็จะถือไพ่ไพ่ใหม่นะาะเพราะว่าเขตนี้มันจะประมาณคือข้าวประจาวานันนึงบางต้นเห็นเด้อประมาณสองดือนสามหด้านสี่จะมีไพ่ใหม่ป่าเนาะอัน,นจะเป็นไพ่ใหม่มดูด จะนืชียได้เนาะอันนี้จะเป็นต่อไม่ดูเด้อเด็ต่อไม่ดูที่กะจะลากตัดนนเนาะเปื่อย ม่เตะอยู่นี่หาบหินไปน่าจะถึกปั่มไปแล้วถือปั่มอะีรน,น,นี่คือกระต้อเด้อนี่คือต้อไม่เตะเนาะปั่มนี่ก็จะปั่มในนาจะได้สิบปีแหละเด้อ หม่ตัวว่าเลือที่เลือจากระจาตัดมันจะถือไข่ใหม่ขึ้นแนวนี้เด้อน้าเสียดายอยู่จะถือไข่ใหม่แบบนี้แหละจะถือไข่ใหม่ไปเบิ้งจุดหน่ะตัวไม่ดูหลายเมื่อก่อน ยับเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบัน2003ก็คือบุหูวามันสีย่างหรือบ่เป็นจะได้กัดลองฉีลองไปกวาดเบิงเขตมันก็หกแน่ สุดท้ายเลือแต่เลือแต่กระต้ด้วกระตต้ตกับบนเรือมีต่หากยังเลือแต่หากนี่คือตอมีดูนี้คือตอ,ม,อ,ตอมีแต่เ้าจะไปทางบีตอ ก็อีละตัวนึงอจจะเป็นไม่แตะนี่ สำหรับการถ่ายการเดินทางของพระเจ้ากสิขอหยุดถ่ายเพียงเท่านี้เนาะซึ่งดงนี้ข้าพระเจ้าตี่เขาข้าวาเนื้อที่ประมาณอยู่1 1เอเฮกตาร์ถึงเนื้อที่ที่ข้าพระเจ้าเดินมาหยางมาานี่เนาะได้อยู่หาเฮกตาร์ต้นใหม่กระทึงทำลายหลายต้นและ ໃນຕอ່ຕໍ່ໄປຜູ້ວ່າມັນຊິຫຼາຍຫຼືน้อยຊໍາໃດແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຈະຂໍหยุดຖ່າຍຊໍານີ້ກ່ອນເນາະຂ້າພະເຈົ້າຂໍปิดคลิปເດີ